ไปทางนั้นโอเค
อันนี้ด่านวอลมาเรียปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่วอลมาเรีย
โกรธแค้น ลิกโกรธแค้นลิกเกี่ยวกา
ด่านอะไรวะลืมอ่านละ อ๋อนี่ชิคาชินะ
ก็ไหนๆก็ไหนๆลิกขอวางสายหน่อยแล้วกัน เฮ้ย
วับวับวับลิงบาบูน
มานั่งปั่น
นี่เขาหนีไปแล้ว
โอ้โอ้เชี่ย เอ้ย เมื่อกี้ตีว่าวได้ไงวะ
ลิงบาบูน Out the fuck the fuck
สตอง
The fuck รถซิ่งมาแล้ว คือว่าเนินแค่นั้นขึ้นไม่ได้อะโดนระเบิดฮะ แย่ละแม่งขีปนาวุธมันม่วนตี แงนแงน เล่นเฮเซต่อดีกว่า แม่งล็อกมันดี
โอ้โห
เฮ้ยสลิง ตายเลย
เอาละเริ่มการแปลงร่างละ เริ่มแปลงร่างละ
ขับไปกลางวงแล้วปล่อยมันต่อได้
กดจนนิ้วโป้ปวดนิ้วโป้เนี่ย
เฮ้ยใครมันอยู่กลางใครมันอยู่กลางน้ำโดนแน่
อย่าตั้งหอไว้บนนี่ ทุกวันนี้ก็สูงแย่แล้ว จะเอาสูงอะไรอีกอะ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน เฮ้ยมันล็อกเป้าตึงยังวะ
เมกาคิว
รถมันแรงเกินไปอะ
ดูดกระหล่ำ
หาเงินก่อน
เชี่ยแล้วขอโทษครับ
เดี๋ยวแค่รถแม่งติดระเบิด เฮ้ยเฮ้ยรถทิปได้ด้วย
รถดิฟเหรอ
โคตรเท่อะบอกเลย
วอตรถดิฟด้วย
เฮ้ยโคตรเท่อะ แหมแหมรถดิฟแมนแมน
แก๊สสมุด
เฮ้ยโดนเลยป่าตายนะไม่โดนป่าโดนเหยียบ
โดนเหยียบ
ขับรถถังแม่ง ไม่ขี้เกียจขับแม่งคันแม่งโตโตเกินไป
แต่ถ้าใครไปอยู่ใต้ตีน60 เมตรนี่แม่งแบนนะ แบนเลย
ไม่ มันเข้าถึงตัวไม่ได้
เข้าไม่ได้เหรอ
ร้อยแม่งเยอะเกิน
แต่แม่งเหยียบหอทีกระจุยนะ <laughs> หอคอยสิ่งปลูกสร้างไปเลย
เฮ้ยแค่ยิงผิด อ๋อยิงไม่โดนนะว่าจะฟาดมันโคตรดีเลยเลย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าย เกือบตาย ติดขี้ขั้นรุนแรง เดี๋ยวว่ะ
โดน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 
มันพี่คือเจออยู่แมตช์เนื้อที่แบบไททันลิงแม่งไปอยู่บนกำแพงไอ้เหี้ย แล้วแม่งแบบไอ้เหี้ยยืนเก๊กด้วยนะ <laughs> ยืนเก๊กแล้วปาหินเนี่ย <laughs> ฉบับมังงะ ฉบับอนิเมะแบบ3,000,000%
เฮ้ยเฮ้ยโนด็อกหลายทางเกินบางทีอะ
โอ้ เอ้ย ตายห่า อุ้ย
หาตังค์นะ What the fuck
โอ้
ไททันดักจุดเกิด
ย แกจะหมดแล้ว บายบาย ก่อนอำลา เฮ้ย
เฮ้ยใครเติมเก่งทำ
ทำอะไรตรงนี้วะ
โดนแน่โดนแน่ เฮ้ยรถดิฟแย่ละ
รถดิฟ <laughs> กูอย่างฮาเลยเฮียรถดิฟ ถ้าเราไปเจอ pro player จริงๆวะ จะขนาดไหนวะเนี่ย เลบอกเลยนะ
นี่ rocket jump โชว์ เปิดแฟลชแม่งเลย
โอเค โอ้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 โหนี่ก็ยิงมันเลย
ปิ้ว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 
โอ้
โดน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 
ย โอ้ยล่วงเลย ใครแปลงร่างอะไรตรงนี้วะ
โดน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  โดดแปลงเลย
อ๋อ
ใครมันเป็นไททันแล้วมันกระโดดออกมา
มาซะเท่เลย
เฮ้ยเทพโหแม่งไททันเกิด ไททันแม่งแบบสปอน ตายเลย
บลัดเช็ดบัตเช็ด
ไม่ได้เปิร์กรีโหลดกระสุนเร็วๆ
โอ้ติดกี้อ๋อล่วงเลย
ยิงปิ้วนี่เอ็กเคบินแม่งเลย เออเกมค้างเกมค้าง
ทำอะไรกันตรงนี้
เกมค้างแย่ละ
โอ้
เฮ้ยเกินไป ตายเลย เฮ้ยเกิดตามมาลูนดีกว่า Let's go
บอลลูนนี่แก้วเหรอ
รอดูบอสติ้งมาเนี่ย
แม่งตึงๆในเวลาฟันบอลลูนแล้ว เขาโปรยระเบิดแล้วครับท่าน
เออ
บอลลูนนี่แหละคือที่สุดแล้ว
เย่ละโดนดักสปาวมันอยู่ข้างใน
มันไปอยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โหโดนระเบิด
โอ้ยตก ตกตกตก
เกือบตายเหี้ย
เปิดไฟแม่งเลย ล็อกเก็ตแม่งอยู่ตัวน้อย เฮ้ยหลังเข้าอีกเจ๋งเจ๋ง
อ่ะแล้วทำไมเรือหอมบินอะไรงั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าดาบ
อ๋อเป็นไรอ่ะ
อ๋อเรือเขาเอาเรือเหาะตก
เรือเหาะตก
ตกจริงๆนะเนี่ย
โอ้โอ้ติดบั๊ก ระเบิดอะไรวะ อ๋อเรือเหาะเมาอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
เรือเหาะเมาอะไรเนี่ยเฮ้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 ย
โดนโคตรช้าเลย เฮ้ยเรือเหาะมันเป็นอย่างนั้นนะ รถถังอะไรยิงแม่ง
เฮ้ยไททันบิน โอเคมาละเติมแก๊สเติมดาบ
ตายเลย รถโลมรถโลมรถโลม
อืม
อ๋อ รถแรงแรงรถมันแรงแอน้
โอ โดนระเบิดอัดตาย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเอ้ยแม่งยิง RPG ติดรถตัวเองตายเลย
โดนระเบิดอัดตาย มาเลวิน ระเบิดอัดตาย
เอาเมื่อกี้แม่งยิงแม่งเมื่อกี้แม่งยิงใส่รถตัวเองเฉย
วู้ฮู้ เฉย
ตายเลย
ระเบิดอัดตายตายตอนจบโอ้ย